ไปไหนมา
เขาบอกแล้วไงว่าไปงานแต่ง
งานแต่งเลิกดึกขนาดนี้เลยเหรอ
ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าไปดื่มต่อกับเพื่อน
จริงเหรอ
นี่ตามีปัญหาอะไร
พอตาออกไปข้างนอกพี่ก็ด่าว่าทิ้งพี่ให้อยู่บ้าน และพอวันนี้ตากลับมาบ้านพี่ก็ทิ้งให้ตาอยู่คนเดียวอยู่ดี
แล้วตอนนี้ตาเข้าใจความรู้สึกพี่หรือยังล่ะ
แล้วพี่เคยเข้าใจความรู้สึกของตาไหม ไม่หรอก ยิ่งทุกวันนี้มันยิ่งเห็นชัด ว่าพี่ไม่เคยสนใจความต้องการของตาเลย พี่ไม่เคยทำให้ตามีความสุขเลยแม้แต่วันเดียว
งั้นหย่ากันไหมล่ะ
พี่ว่าไงนะ
ก็ที่พี่ไม่เคยเข้าใจตา อยู่กับพี่และตาไม่เคยมีความสุขเลย แล้วตาจะทนอยู่กับพี่ทำไม ถ้าไม่เมียพี่แล้วมันทุกข์นักอ่ะก็หย่าไปเลยดีกว่า ตาอย่าตา ตาทำอะไรตา ตา ตา หยุดตาหยุด ตาตาหยุดเดี๋ยวนี้ตาหยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ตาทำอะไรเนี่ย
พี่พูดอย่างนั้นได้ยังไงพูดอย่างนั้นได้ยังไง
โอ๊ย ตา ตา
พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง พูดอย่างนั้นได้ยังไง
ตาหยุดก่อน
พูดได้ยังไง พูดอย่างนี้ได้ยังไงพูดอย่างนั้นได้ยังไง
จะทำอะไรอะตา หยุดได้แล้วครับตาหยุดได้แล้วพอได้แล้ว พอได้แล้วตาหยุด
อย่าพูดคำว่าหย่าให้ตาได้ยินอีก ไม่งั้นตาจะอาละวาดยิ่งกว่านี้อีกเข้าใจไหม
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉัน ก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกัน แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอ